ให้ผมล้างเป็นสีเขียว
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งครับ มาดูวันนี้เขาน่าจะอารมณ์ดีมากเลยล้างรถด้วยร้องเพลงไปด้วยนะฮะ ช่างฝนตกหนี้กลับบ้านมาแล้วเหลือหัวหน้าจรคนเดียว
บอกว่าให้ล้างให้เป็นสีเขียวงั้นไม่ให้กลับบ้าน
ว้ายล้างมัดมือยังว่าเป็นสีเขียวหรอก เจ้าละล่ะจะเขียวอ่ะ
อ้าวล้างเป็นสีเขียวก็ซื้อสีกระป๋องมาพ่นแล้วเนาะ
ใช่แล้วอาฮิง
อ้าวหาเรื่องหาเรื่อง
ล้างแค่นี้นะ ไม่โจ้ย
ยางไปยางมา
ไฟดับเลย โอ้โอ้ นี่นี่นี่นั่นนั่น ฝั่งนู้นเลย
ฝั่งนี้จุดจุดได้บอก
ฝั่งซ้ายบอก ฝั่งทางตะวันออกอะ
รู้ไหมออกตกอยู่ทางไหน พระจรอยมันอันตราย
อันตรายตรงไหนเนาะ
ไม่เอาต้องเล่นสู่ตะตุงเลยเนาะ
ช่วยอันตราย
เอ้ยบอกอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระจรอยมันอันตราย <laughs> สุดสุด ดูอ่ะ คันซีขีดจน กูดูอ่ะว่าคราบอะไรออกหมดเลยจาระบงจาระบีอ่ะ โอ้ เอารถเก๋งมาล้างเลยรถเก๋งอ่ะ
โอ้ สาดแล้ว
จาระบงจาระบีกระจายเปลี่ยนหมดเลย
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้แรงเกิน เออฉีดเหล็กด้วยพี่น้องนะ โอ้โหทุกซอกทุกมุมจริงๆ ถ้าแกบอกว่าไม่สะอาดไม่กลับบ้าน ก็เลยต้องจัดทุกซอกทุกมุมครับ เออ อะไรครับเนี่ย ขอดูหัวหน้าจะล้างเกียร์นะขอดูนะ นานว่าแล้ว ดูอ่ะ สะอาดเลยอ่ะ ดูอ่ะ ไปวิ่งคนเดียวมาครับหน้าฝนครับเปื้อน ช่วงฝนตก โอ้พี่น้อง จากเกียร์เป็นสีแดงครับเป็นสีดำคืนแล้ว โอ้แรงมากแรงมาก น้ำแรงมากเลยครับ ได้อย่างนี้ไม่ล้างรถนี่ดีเลย
ไหม ถ้าเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
กระทะเริ่มเป็นสีส้ม สะอาดเลยนะพี่น้องนะ ดู โอ้ โอ้ โจร ได้รูปนี่นะได้รูป
ทำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยวะจะถ่ายคลิปหรอ
พิตตี้ล้างรถ
พิตตี้เอ้ยเดี๋ยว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 ขวา ถอดเสื้อเลย อู้อะไรจรย
พิตตี้ล้างรถเนาะ
เต็มหลังเลย เต็มหลังเลย
มาฝนไม่เปียกครับมาเปียกอยู่หัวหน้าจรครับ
เฮ้ย ไม่เปียก
นี่ครับ วันนี้หัวหน้าจรก็ย้ายรถเข้ามาเก็บแล้วครับแล้วก็ มาล้างร็อกคงคุยนะฮะ เจ้าร็อกคงคุยครับ โอ้ย ทีละนิดจิตแจ่มใสครับ
นิดหนึ่งก็นิดหนึ่งก็เอาพี่น้อง
โอ้แรงมากเลย ปั๊มอะไรทำไมแรงอย่างนี้
เจ้าถือเพชรยังต่อ ฮะ ฮะ กลับบ้านดู กลับบ้าน เราไม่ของครับนี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์คนคนรถบริษัทเนี่ย ขับบริษัทรถบริษัท
เนี่ย
ขับรถบริษัทเดี๋ยวเลย
แซม แซมมิ่ง
เดี๋ยวกูก็เปิดเพลงไรมึงดิ
เอาสิที่ใครที่มันโอ้ย
บอกนายจรูน นายจอยเจ้าสิไปใส่ ฮะ สิไปใส่
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
อยู่เนี่ย
สวัสดีครับ